เปิดภาพล่าสุด ดาวมยุรี หลังหน้าเข้าที่ศัลยกรรมทุบหน้าใหม่อีกสวยมาก เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้สำหรับนักร้องลูกทุ่งเจ้าแม่ศัลยกรรม ดาวมยุรี ตัดสินใจทำศัลยกรรมหน้าเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต หลังจากที่มีปมมานานกว่า 20 ปี โดยก่อนหน้านี้โลกออนไลน์ได้พูดถึงกันหลังจากที่ทางด้าน คลินิกอุดคลินิกได้ออกมาเผยแพร่คลิป ดาว มยุรี โชว์ใบหน้าใหม่หลังทำศัลยกรรม โดยเป็นการอัปเดตหลังศัลยกรรม ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า สวยขึ้นกว่าเดิมมากจริงๆ เห็นแล้วขอบอกว่าว้าวมากเมื่อเราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุด ดาวมยุรี นักร้องลูกทุ่งดัง หลังหน้าเข้าที่ศัลยกรรมทุบหน้าใหม่อีกสวยมาก โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพตนเองหลังทำจมูกมาใหม่ พร้อมระบุข้อความว่า กลับมาแระ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหายไปทำสวยแบบปนุง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมศัลยกรรมจมูกโอเพ่นซีโครงเครื่องหมายสี่เหลี่ยม YKJ Medical Center เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหมอกัน และโพสต์อีกครั้งว่า มาอัปเดตทำจมูกโอเพ่นซี่โครงกับคุณหมอกันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก่อนและหลังทำ7 วันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมศัลยกรรมจมูกใหม่ในรอบ 20 กว่าปี